ไฟเปิดไฟก่อนไฟเดี๋ยวเปิดไฟมา
อ่าเรียงให้ดีครับผม
เปิดไฟก่อน
อ้าวมามา
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อืมเอามา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขาถ่ายรูปอยู่
เออ
แป๊บนึงนะ
เออโซอีมาแล้วนะ
อ่าพร้อมนะครับมองกล้องครับหนึ่งสองเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
หลายกล้องครับ
อามาสวยสวัสดีครับ อีจวง
พร้อมครับมองกล้องครับหนึ่งสองอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสอง
อีจวงเขาฝากให้อีด้วย อามาสวยอามาสวย ไม่ไหว
อย่านั่งงานนั่งงานยัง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 
รอแป๊บนึงนะอี รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน
อ่าโซอีสวยจังวันนี้อ่าคณะงิ้วตบมือดังๆให้โซอีด้วย เออ
กำลังมาเดินเดิน
<laughs> สวยมากเลยครับ ไม่ไม่สวยเลยคืนนี้ เออ วันนี้วันคริสต์มาสแล้วนะฮะ สวยเลย
สวยเนาะ
Merry Christmas นะครับอาคณะกรรมการท่านประธานขอเชิญนะครับ คณะกรรมการทุกท่านเลยเสื้อแดงนะฮะเชงอางซาคณะกรรมการทุกท่านขอเชิญเลยนะครับ ท่านประธานขอเชิญ คณะกรรมการทุกท่านมาที่นี่ก่อนด่วนเลยเออ
อ่ามองกล้องครับ
คณะกรรมการชุดสีแดงเชิญเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรใหม่เดี๋ยวโทรใหม่แป๊บนึง
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
เอามองกล้องครับมองกล้องก่อนนักแสดง
นานาขยับนิดนึง ครับทุกท่านมองกล้องครับหนึ่งสองอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
เอาเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวกรรมการนั่งก่อนอย่าขยับ อย่าขยับ ห้อยห้อยห้อยถอยไป ห้อยไปอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย อ่ะอ่ะได้ได้ได้เชิญเลยครับ อ่าอ่ามา มีทองหรือเปล่า
เรียบร้อย เรียบร้อยจบงาน
อ่าเก้าอี้ครับเก้าอี้เลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ะคณะกรรมการครับ ขอเชิญเลยครับท่านประธานขอเชิญเลยคณะกรรมการทุกท่านเลยนะฮะ
ติดติดมันติด พร้อมครับมองกล้อง มองกล้องครับหนึ่งสองเดี๋ยวนะครับ ทุกท่านมองกล้องครับหนึ่งสองอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
เอาเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรง Happy New Year นะฮะ ให้ให้เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับเอ่ออันดับต่อจากนี้ไปก็เป็นการร้องเกียร์เสียหวย